อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ขอความสันติสุขจงมีแด่ทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาวกูปัทมา กาลีกาตะโปค่ะ อาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตรนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยฟาฏอนีนะคะหนึ่งใน นักศึกษาหลักสูตร เสริมสร้างสังคมสันติสุขนะคะ ก็คือ4ส.ใต้นะคะ ของเราตอนนี้ก็คือจะเป็นรุ่นที่ 7 ค่ะ เหตุผลสำคัญที่เลือกที่จะเข้ามาเรียนหลักสูตรนี้นะคะ เนื่องจากว่า เราเห็นสถานการณ์ในบ้านเรานะคะ ที่ยืดเยื้อยาวนานมานาน 20 กว่าปีแล้วนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเราที่อยู่ในพื้นที่นี้น่าจะมีส่วนสำคัญในการแก้ไขปัญหาในพื้นที่ด้วยคนของเราเองอะค่ะ บวกกับความเป็นนักวิชาการนะคะ ก็เลยมีความสนใจในประเด็นพวกนี้เป็นหลักอยู่แล้วอะค่ะ ดังนั้นเมื่อมีโอกาสได้เข้ามาเรียนณตรงนี้นะคะ คิดว่า หลักสูตรนี้ดีมากๆค่ะ ที่ทำให้คนที่มีความหลากหลายมากๆ อย่างพวกเราในรุ่นนะคะ 45 คนนะคะ จะมีความหลากหลายในเรื่องของสายงานสายอาชีพนะคะ แล้วก็ในเรื่องของ ตัวตนที่ถูกบ่มเพาะมาตั้งแต่เด็กนะคะ ยันปัจจุบัน แต่ว่าสามารถที่จะเข้ามาอยู่ในพื้นที่แล้วก็สร้างสังคมสันติสุขได้ โดยมือของพวกเราเองในระดับอย่างน้อยๆก็ 45 คนที่พวกเรามาอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็หลังจากที่ได้เรียนหลักสูตรนี้แล้ว แล้วก็จะเอาไปปรับใช้นะคะ ดิฉันมีความตั้งใจมากๆนะคะ ที่จะเอาเครื่องมือที่ทางอาจารย์และสถาบันพระปกเกล้าอะค่ะ ให้มาตลอดที่เรามีการเรียนการสอนในหลักสูตรไปปรับใช้ในการทำงานต่อไปในพื้นที่นะคะ หวังไว้เป็นอย่างยิ่งค่ะว่า ถ้าทุกๆฝ่ายทุกๆส่วนหรือแม้กระทั่งจากคนเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่ร่วมมือกันหลายๆคนหลายๆภาคส่วนนะคะ แล้วก็ถ้ามุ่งหวังที่จะแก้ปัญหาชายแดนใต้จริงๆ โดยเฉพาะคนในพื้นที่อะค่ะ เราก็มีความหวังตลอดเวลาว่าสักวันหนึ่งสังคมสันติสุขก็จะกลับมาสู่ดินแดนภาคใต้ของเราในณวันหนึ่งค่ะอินชาอัลลอฮ์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
The Polygence News.